สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ grow a garden นั่นเองนะฮะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูบั๊กนะครับในเกี่ยวกับหม้อทำอาหารนะครับผมนะฮะว่ามันโกงไหมก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับแต่ก็พอใช้ได้นะครับผมนะมันเป็นการแบบเกี่ยวกับหม้อทำอาหารนะครับผมนะซึ่งผมมีหม้อทำอาหารแค่อันเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะว่าผมเสร็จแค่ quest เดียวใช่ไหมอันนี้นะครับเห็นไหมมันจะได้หม้อทำอาหารหนึ่งอันนะครับผมนะอย่างที่เห็นเลย แต่ว่าผมสามารถทำให้มันมี2หม้อได้นะครับนะทุกคนโดยการทำแบบนี้นะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันโอ้โหสวนผมยังรกเลย เนี่ยนี่ผมวางไว้นะหม้ออยู่ตรงนี้นะครับนะทุกคนนี่เห็นไหม ซึ่งผมปรุงไว้แล้วนะครับนะ แล้วก็เหลือเวลา6นาทีใช่ไหมซึ่งผมทำการวางอีกส่วนไปแล้วคือเอาง่ายๆนะเราก็แค่สลับส่วนนะครับผมนะเพราะว่ามันจะได้ 2หม้อนั่นเองนะแล้วก็จะปรุงอาหารได้2อย่างในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองสลับส่วนนะเพราะว่าอีกส่วนนึงผมปรุง corn dog ไว้แล้วนะเดี๋ยวดูกันว่า corn dog ผมเสร็จยังไม่แน่ใจ เนี่ยผมปรุงเสร็จละ รอ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ซึ่งผมปรุงไว้แล้วนะครับนะเห็นไหม ready เห็นปะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนะคือเอาง่ายมันเหมือนแบบเรามี2หม้อนะครับในเวลาเดียวกันนะครับนะทุกคน <laughs> ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะในการ craft ของหรือว่าปรุงอาหารนั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่ได้แย่นะจริงๆนะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอมันโหลดแป๊บนึงมันยังขึ้นแดงๆอยู่ข้างบนโอเคหายแล้วปะเนี่ยผมสามารถรับได้แล้วนะทุกคน โอ้ย รับเลย อ๋อรับไม่ได้ฮะแป๊บนึงฮะเน็ตผมยังโหลดอยู่โอเคฮะเห็นไหมรับแล้วนะผมปรุง corn dog ไว้นะครับผมนะผมไปครับนะแต่ว่าอีกส่วนนึงผมปรุงไปเรื่อยนะฮะปรุงแบบใช้แบบเขาเรียกทรัพยากรเกี่ยวกับถั่วเขียว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไป craft อันนี้รอแล้วกันนะ craft ถุงซึ่งผมบอกเลยว่าถุงนี่ดีมากนะรีบ craft นะก่อนที่มันจะหายนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ามันจะหายหรือเปล่านะแต่ก็รีบ craft ไปก่อนนะฮะโอเคเอ้ยผมใส่ไปแล้วนี่หว่า corn dog อันนี้ปะไม่ใช่ อันไหนว่า corn dog ผม นี่ไงใส่ไปเลย ภาพเขาให้ ครับไป ผมแนะนำให้ครับไว้นะอันนี้ เผื่อมันหายโอเคฮะซึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับนะผมก็ปรุงอาหารอีกอันหนึ่งไว้นะแต่ว่าผมไม่ได้ปรุง corn dog นะ <laughs> ผมปรุงโดยใช้ถั่วเขียวนะน่าจะได้ซุปถั่วเขียวแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าอีกส่วนหนึ่งผมจะปรุงได้หรือเปล่านะฮะหรือว่าผมจะได้อีกอันหนึ่งหรือเปล่าก็เอาง่ายๆบัคนี้นะคือการแบบใช้1หม้อนะครับผมนะฮะแล้วก็วางคนละส่วนแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ใส่อาหารปรุงไปนะคนละส่วนแล้วก็สลับกันไปสลับกันมาซึ่งเราจะได้อาหาร2อย่างนะฮะโดยการที่แบบใช้เวลาเท่าเดิมนะครับ get ไหมมันเหมือนได้เวลาคูณ2อะหรือว่าได้อาหารคูณ2นะครับทุกคนก็ถือว่า ดีเหมือนกันนะครับเอาไว้ใช้ครับไอ้เจ้า corn dog นะครับผมนะผมแนะนำเลยเทคนิคนี้ ถ้ามี3ส่วนก็ทำได้3ส่วนเลยนะฮะ 150 วิ โอเค ระหว่างรอนะครับนะฮะผมขอโปรโมทสปอนผมก็แล้วกันนะสำหรับใครที่แบบกำลังมองหานะครับสัตว์เลี้ยงโหดๆโกงๆนะผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับนะมีรับบริการขายสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden นะแล้วก็มีรับ gift game pass ด้วยนะทุก map เลยนะครับแล้วก็รับฟาร์มทุก map เช่นกันนะครับนะทุกคนก็ร้าน Nemo Shop นะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะ โอเค โปรโมทเสร็จละ อันนี้เสร็จยัง โอ้20 วิ โอเคระหว่างรอผมไปปรุง ผมปรุง corn dog อีกอันหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะทุกคน corn dog ผมใช้สูตร corn 1อันแล้วก็ pepper 1อันนะครับผมแล้วก็ giant pine cone อีก1อันนะครับผมใช้สูตรนี้ ซึ่งผมไม่ได้ใช้สูตรบนผสมนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวครับในการ craft ของมันเราไม่จำเป็นต้องเอาผลดีก็ได้เอาผลยิ่งเอาผลดีแม่งยิ่งใช้เวลา craft นานนะครับ โอเค corn อยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้ แล้วก็พริก อุ้ยพริกอันใหญ่ด้วย <laughs> เอาไปเลยเผ็ดซ่านแน่นอน แล้วก็ giant pine cone จัดไป แล้วก็ปรุงมาเลย ปราบเขาให้13 นาที <laughs> พริกใหญ่ฮะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไร พริกมันใหญ่เกินไปหน่อย โอเคเดี๋ยวลองสลับสวนดูนะครับ ซึ่งถั่วเขียวผมเสร็จยังซุปถั่วเขียว <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันก็จะปรุงไว้ฮะ เห็นปะคือเป็นมันปั๊มแบบปั๊มผลไม้ไม่ใช่ปั๊มผลไม้ปั๊มอาหารนะฮะในการทำแบบนี้นะทุกคน อีกกี่ทีอีก2 นาทีโอเคเดี๋ยวรอฮะ ซึ่งผมทำซุปสีเขียวไว้ทุกคน <laughs> ลืมเลยน่าจะ craft corn dog ไว้นะครับ เดี๋ยวรอไปอีก2 นาที ดูดิว่ามีอะไรมาขายโอ้ยทำไมอยู่แหลก น่าจะเพิ่งแบบย้ายสวนอะ <laughs> ถั่วเขียวผมอย่างเยอะอะ มีอะไรมาขายบ้างผมไม่รู้เป็นโรคอะไรนะผมเห็นแล้วผมจะซื้อให้หมดเลยเผื่อแบบอีเวนต์หน้าๆมันต้องใช้อะทุกคนผมแนะนำฮะ ตังเรามันมีเหลือๆแล้วทุกคนผมแนะนำให้ซื้อเก็บไว้เลยนะฮะอันนี้ โอเค ในอนาคตเราต้องใช้ในการทำ quest ฮะ โอเคไม่มีอะไร คือผมลองเปลี่ยนไปใช้นกฮูกดูนะฮะนกฮูกก็วิละ50นะครับผมนะก็ถือว่า ได้นะวิ40 49ป่ะนะตีไป50เลยนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ ใช้นกฮูกนะครับ นี่ ก็คือแบบไม่จำเป็นต้องแบบรอให้มันออยู่ตรงกลางอะอยู่ตรงไหนมันก็ได้เลเวลนะครับผมก็ลองเปลี่ยนมาใช้ดูวิละ50แต่ถ้าใช้คาบิบาร่ามันก็จะได้วิละ70นะครับถ้ามันออยู่ตรงกลางทั้งหมดก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่ไม่มีปลาหมึกสำหรับใครที่ไม่มีคาบิบาร่านะก็ใช้นกฮูกแทนสำหรับใครไม่มีนกฮูกก็ใช้คาบิบาร่าแทนนะสองอย่างนี้วนๆไป เสร็จยังเนี่ย อาหาร อีกกี่นาที30 วิอะ โอเคนะเสร็จแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลอง get ดูนะผมจะได้ซุปถั่วเขียวแน่นอน เพราะว่า ผมใส่แต่ถั่วเขียวเข้าไปฮะ โอเคน่าจะได้ซุปถั่วเขียวแหละ นี่ไงได้รับดีวายเลยเหรอไม่ใช่ เอ้า มันได้เป็น อันนี้เหรอใส่แต่ถั่วเขียวอะ <laughs> ผมงงว่ะ อุ้ยอันนี้มา โอ้ของกระจอกฮะ ซื้อไว้แล้วกันเผื่ออนาคตได้ทำ quest ฮะ โอเคนะฮะก็สำหรับบัคทำอาหารนะก็มีประมาณนี้นะครับนะทุกคนแล้วก็แค่สลับสวนกันไปสลับสวนกันมานะผมลืมปรุงสวนเมื่อกี้ไว้เลยว่ะลืมแบบเอาใส่อาหารเข้าไป เนี่ยฮะเห็นไหมมันก็จะนับเวลานะครับผมนะเหลือกี่เหลือ9 นาทีแล้วทุกคนเห็นไหมแล้วก็ใช้แบบ2เทคนิคนะ2ส่วนนะสลับกันไปสลับกันมาได้นะครับนะทุกคนก็ถือว่า ชิวๆนะครับผมนะแล้วแต่นะมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับผมนะทุกคนแต่ถ้าเรามีเขาเรียกนะ มีไอ้ตัวเนี้ยตัวอะไรวะ กอริลล่านะครับผมนะมันก็จะยิ่งไวเข้าไปอีกนะครับผมนะกอริลล่ามันจะทำการ dupe นะครับผมนะ ผลไม้ให้เราเอ๊ะ dupe ไอ้อันเนี้ย ทำอาหารให้เรานะครับผมนะก็ถือว่าดีเหมือนกันทำไมกอริลล่าผมไม่โหลดอันนี้ไงถ้ามีตัวนี้นะครับผมนะก็จะดีเหมือนกันนะครับผมนะเราก็ใส่ทั้งหมด8ตัวแล้วก็สลับกัน2ส่วนเงี้ยคือผมบอกเลยว่าทำอาหารได้เร็วมากนะครับนะทำอาหารเร็วยังไงนะก็ต้องรอ craft อยู่ดีนะครับทุกคน <laughs> มันก็ไม่ต่างกันหรอกไม่ไง <laughs> โอเคนะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะหรือว่าใครใช้เทคนิคนี้อยู่นะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะหรือว่าใครมีเทคนิคใหม่ๆนะเทคนิคอะไรใหม่ๆหรือบั๊กอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไว้ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย